식구 여러분, 안 녕하세요.
สวัสดีสมาชิกที่รักทุกท่านครับ
네, 오늘의 생활 원리 시간은
หลักการแห่งชีวิตในวันนี้เราจะมาศึกษากันในหัวข้อปรารถนาของมนุษย์นั้น
인 간의 본래 창 조 본성입니 다. 그리고 생명 의 말씀 시간 에 는 축복을 받고 시집을 간
เดิมทีเป็นธรรมชาติแห่งการสร้างสรรค์ในเริ่มแรก และพระคำแห่ง
여성 들의 사명이라는 내용을 가 지고
ชีวิตในวันนี้
말 씀을
ภารกิจของผู้หญิงผู้ได้รับพร
드리고 자 합니다.
และการออกเรียน
오늘의 생활 원리 시간은 목적 성으로 본
หลักการแห่งชีวิตที่เราศึกษาในวันนี้ในความดี
선과 악이 라는 내용이 되 겠 는데요.
หัวข้อความดีและความชั่วจากทัศนะของความมุ่งหมาย
지난 시 간 에 원 리 본 문 읽어왔기 때문에 이번 시간에는 생략을 하 고 바로
เนื่องจากเราได้ ศึก ครั้งที่ผ่านมาเราได้
참 아버 님의 말 씀을
ศึกษาหลักการไปแล้ว
훈 독 하 고
เราจะมา
설명하도록 하겠습니 다.
ดูในส่วนของคำพูดของคุณพ่อที่แท้จริงเลยนะครับ
인 간 의 욕망은
ปรารถนาของมนุษย์นั้นเดิมทีเป็นธรรมชาติแห่งการสร้างสรรค์
본 래 창 조 의 본성이 다. 그런 내용이 되겠는데요. 그래서 인간의 생식기도
อวัยวะเพศ
마찬가지라 고 하는 것입니다.
ดังนั้นอวัยวะเพศของมนุษย์
세상 사 람들은 욕을 할 때
ก็เช่นเดียวกันเวลาที่คนในโลกด่ากันก็มักจะใช้คำท
생식기 를 빗 대 서 말을 합니다. 그래서 인 간의 생 식기 는 가 장 비 천한
ี่เปรียบเทียบถึงอวัยวะเพศ เพราะ
생식기가 되었습니 다.
ฉะนั้นอวัยวะเพศของมนุษย์จึงกลายเป็นสิ่งที่
그러 나 창 조 목 적을 위해서는 생식기보다
ต่ำต้อยที่สุด
소중한 것 이
แต่เพื่อจะบรรลุถึง
없 다. 이렇게 말씀을 하고 있습니다.
วัตถุประสงค์แห่งการสร้างสรรค์แล้ว
여 러분, 우리가 가 정 맹 세를 우리가 늘
มัน ไม่มีสิ่งใดที่มีค่ามากกว่าอวัยวะเพศ
공 부를 하 면서
อวัยวะเพศนั้น
참 깨달아야 되는 것 은 가 정 맹 세 1 번입니다.
จะต้องสมบูรณ์นิรันดร์ไม่เปลี่ยนแปลงและเป็นหนึ่งเดียว
천 일국 주인 인간 들은 참 사랑을 중심 하고
มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับอวัยวะเพศ
본 향 땅 을 찾 아.
ของชายหรือหญิง และเพราะ
여러분,
มีอวัยวะเพศเองเมื่อถึงเวลาอันสมควรจึงจะสามารถค้นพบกับที่รัก
타락 이 뭐냐 하 면 우 리 가 하 늘의 본향 땅을 잃 어버린 겁니 다.
ที่ได้รับพรแห่งการแต่งงานและสร้างครอบครัวท
이 본향 땅이라는 것이 뭐냐 하 면 우리 의 고 향은
ี่มีความสุขซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นและผลลัพธ์ของความรักที่แท้จริง
우리 의 부모 고 우리 부모 의 생식기 입 니다.
ชีวิตที่แท้จริงและสายเลือดที่แท้จริง
우리 인 간 들은 우리의 부모로부 터 나왔기 때문에 우 리의 고 향은
จากที่นี้เอง ครอบครัว วงตระกูลชาติและโลกจึงเริ่มต้นขึ้นที่จุดกำเนิดของอาณาจักรแห่งสวรรค์
우리 부 모의 생 식기입니다. 그 러면 인간의 본향,
แต่ถ้าอวัยวะเพศ
원래 의 고향은 어딜 것 이냐? 인간 은 어디로부터 나 왔을까요?
อย่างคนตาบอด ไม่รู้ทิศทางก็จะตกไป
인 간 은
ถึงก้นบึ้ง
마찬 가지로
ของนรก
하 늘 부모 님 의
การใช้อวัยวะเพศ ไปเพื่อวัตถุประสงค์ใด
생식기로부터 나왔 습니다.
จะเป็นจุด
그래 서 우리 는 그 것을
แยกระหว่างสวรรค์ และนรก
절대성이라고 부릅니다. 아담과 해와가 타락했다고 하는 것은 본향 땅을 잃어버린 것입니다.
ม
절대성을
นุษย์นั้นตกสู่บาป
잃어버 린 것입니 다.
มนุษย์ตกสู่บาปนั้นมนุษย์สูญเสียบ้านเกิดเริ่มแรก
그 래서 우리 가 이 것을 복 귀해야 됩니다.
ดังนั้นเราจะต้องแก้ไขสลับบ้านเกิดเริ่มแรกนั้น
그래서 참 부모님 께서 는 공 식 석상의 말씀에서 우 리의 생식기는
ที่ซึ่ง คุณพ่
절 대 생식기가 되어야 된다.
อที่แท้จริง
영원 한 생 식기가 되어야 되 고
ได้บอกให้เรานั้นรักษาอวัยวะเพศนั้นให้สมบูรณ์
불변의 생식 기가 되어야 되 고 유일한 생식기가 되어야 된다.
แล้วต้องเป็นอวัยวะเพศที่
그런 말씀 을 강조하 셨던 것입니 다.
นิรันดร์ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวด้วย
그래 서 우리 인간의 생식 기가 하나 님을 중심 삼고 하나님의 절 대성을 중심 삼 고
นี่คือสิ่งที่สำคัญ ดังนั้น อวัยวะเพศของเราต้องมีศูนย์กลางอยู่ที่พระเจ้า
나아가게 될 때는
อย่างสมบูรณ์ เมื่อเรา
창조 본성과 더불어서
มีธรรมชาติที่สมบูรณ์ตรงนี้
정말 하나님의 이상과 평화와 행복을 찾아 세울 수 있지만
เราถึงจะสามารถที่จะสร้างสำหรับ
그러 나 반대 로 이 인 간의 욕망이
ความรัก
사탄을 중심 삼은
ที่เป็นหนึ่งเดียว
그 런 타락 성으로 나타나게 될 때는 생식기가 가장 비참한 자리로 떨어져 버 리는 것입니다.
ของพระเจ้าขึ้นได้ ดังนั้น หลังจากการตกสู่บาปนั้น
두 번째 로 모든 인 간은 남 성 혹은 여 성으로 생식기를 가지고 태어나 옵니다.
อวัยวะเพศนั้นจึงตกไปสู่ใน อวัยวะเพศนั้นจึงดูแล้วก็ตกต่ำเป็นอย่างมากทีเดียว
그리고 생식기가 있기 때 문에 때가 되 면 사랑하는 사람을 만나서 축복 결 혼을 받아서
ดังนั้น มนุษย์ทุกคนเนี่ยเกิดมาพร้อมกับอวัยวะเพศของ
참사 랑과 참 생 명과 참 혈통이 출발 되고 결실 되는
ชายหรือว่าหญิง และเพราะมีอวัยวะเพศเองเมื่อถึงเวลาอันสมควร
행 복한 가 정을 이룰 수 있는 것입 니다.
จึงสามารถพบกับความ
여기에서 가정 과 종족과 민 족 과
คนที่รัก ได้รับพรแห่งการแต่งงานและสร้างครอบครัวที่มีความสุข
세계가 출발 한다. 천국 의 기원이 되는 것입니 다.
ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น
다시 한번 말씀 드리지만
และผลลัพธ์ของความรักที่แท้จริง
천국의 기원은 어디서부터 출발한다고요?
ชีวิตที่แท้จริง
하나님의 본향 땅 입니다.
และสายเลือดที่แท้จริง
그럼 하나님의 본향 땅은 뭐냐고요?
จากที่นี่เอง
뭐냐고요?
ครอบครัว
하나님의 생식기인 절대성입니다.
องค์ตระกูลชาติและโลกจึงเริ่มต้นขึ้นท
그러 면 하나 님의 절대성의 속 성은 뭐냐?
ี่นี่ แล้ว เรามาดู
거기 에는
บ้านเกิดเริ่มแรกนั้นอยู่ที่ไหน
참 사랑이 있 고 거기에 는 참 생명이 있고
นั่นก็คืออวัยวะเพศของพระเจ้านั่นเอง
거 기에는
แล้วก็ที่นั่นมีอะไร
참 혈 통이 있습니다.
ที่นั่นมันมีความรักที่แท้จริงชีวิตที่แท้จริง
그렇기 때문 에 천국 의 기원이 되는 것이 바로 뭐냐 하 면
แล้วก็สายเลือดที่แท้จริงอยู่ที่นั่น
하 나님의 절대성이고
นั่นก็คือ
또 우리 가 <clears throat>
ความสมบูรณ์ทางเพศของพระเจ้า
본향 땅을 찾아 나가는 과정에 있어 서
นั่นคือบ้านเกิดเริ่มแรก
우 리의 생식기, 우리 부부 의 생식기가
การที่เราจะ ค้น แล้วกลับไป
천 국의
สู่บ้านเกิดเริ่มแรกนั้นก็คือ
기원 이 되는 것입니다.
สามีภรรยาจะต้องรักษาความสมบูรณ์
그러나 생식기를 눈먼 장님처럼 방향 을 잃 고 사용하다 보면 지옥 밑창으로 떨어지는 것입니다.
ในความสมบูรณ์ทางเพศนี้
그래서
แต่ว่า
생식기를 어떤 목 적으로 쓰 냐에 따라서
เพราะว่าอวัยวะเพศนั้น มัน
천국과
ถูกใช้ไปในทิศทางที่ตกต่ำดังนั้นเพื่อที่จะบรรลุถึง
지옥의 갈림길이 생긴다. 이렇 게 참 아버님은 말씀을 하고 계신 것입니 다.
วัตถุประสงค์ในเริ่มแรกนั้นเพื่อจะไปสู่สวรรค์นั้น
다음 내용 입니다. 선과 악은 동일한 내용의 것이 상반된 목적을 지향하여 나타나는 결과이다.
เรา
이런 말씀이 되겠는 데 요.
มาดูความดีและความชั่วคือผลที่เกิดจากสิ่งเดียวกันแต่มีจุดมุ่งหมายที่ตรงกันข้าม
예를 들면 예리하게 선 칼이 있 다고,
ยกตัวอย่างเช่น
날선 칼이 있다고 할 때
ถ้ามีดที่คมกริบ
목적성에 따라서
อยู่หนึ่งเล่ม
선한 칼이 될 수도 있 고
ขึ้นอยู่กับจุด
악한 칼이 될 수도 있 습니다.
ประสงค์ ว่า
의사가 죽 어가는 환 자를 살리 기 위해
จะเป็นมีดที่ดีหรือมีดที่ชั่วก็ได้
몸에 칼을 대고 수술하는 데 사용한 다면
ถ้าแพทย์ใช้มีดเพื่ อผ่าตัด
선한 칼 이지 만
ช่วยชีวิต ผู้ป่วยที่ใกล้ตาย
살인 강 도가 사 람을 죽이기 위해 칼을 사용 한다면
นั่นคือมีดที่ดีแต่ถ้าโจรใช้มีดเพื่อฆ่าคน
악한 칼이 되는 것입니다.
นั่นก็คือมีดที่ชั่ว
인간의 욕 심도 마찬가지가 아니겠습니까?
많은 종교에서는
มนุษย์ก็เช่นเดียวกัน
정욕과
หลายศาสนามองว่า
죄악에 물든 몸이요 사탄의 처소라고
ร่างกายเต็มไปด้วยความไข้และบาป
금식이나 철야를 하면서 육신을 치고 있습니다.
เป็นที่ตั้ง ของซาตานจึงทำการฝึก
그러나 인간의 육신이 처음부터
ฝนตน
악한 것은 아닙니다.
ด้วยการอดอาหาร
인간의 타락으로 사탄의 뜻을 이루는 몸이 되었기 때문에
หรือ อดหลับ อดนอนเพื่อควบคุมร่างกายแต่ความจริงแล้ว
악한 몸이 된 것입니다. 그러므로
ร่างกายมนุษย์ไม่ได้ชั่ว
하나님의 뜻을 알고 하나님의 뜻을 중시하는 몸으로 복귀되면
โดยกำเนิด ร่างกายก ลายเป็นร่างกายที่ชั่ว
선한 몸이 되는 것입니다.
เพราะการตกสู่บาปของ
따라서
มนุษย์
우리가 흔히 악이라고 생각하는 인간의 성품도 마찬가지입니다.
ทำให้ร่างกายเป็นไปตามเจตจำนงของซาตาน
그것이 하나님의 뜻을 목적 삼고 나타나면 선이 되는 예를
ดังนั้นหากเรา แก้ไขร่างกายให้เป็นไปตามเจตจำนงของพระเจ้า
얼마든지 얼마든지 있는 것입니다.
และยึดเจตนาของพระเจ้าเ ป็นศูนย์กลาง
인간이 가지고 있는 타락성을 복귀해서
ร่างกายก็จะกลายเป็นร่างกายที่ดีได้
하나님을 위해서 사용하면 그 단점이 오히려
ดังนั้นธรรมชาติของมนุษย์
큰 장점이 될 수 있습니다.
ที่เราโดยทั่วไปมักคิดว่าเป็นความชั่ว
예를 들면
ก็สามารถกลาย
고집이 센 사람은 뜻을 위해서 그 성품을 이용하면
เป็นความดีได้ ถ้ามันถูกใช้โดยมีความมุ่งหมายเพื่อความ
충성이 될 수가 있는 것입니다.
ประสงค์ของพระเจ้า
이와 같이
เมื่อธรรมชาติ ที่ตกสู่บาปของมนุษย์
선과 악이라는 것은 동일한 내용의 것이
ได้รับการแก้ไข
상반된 목적을 지향해서
และถูกใช้เพื่อพระเจ้า ข้อบกพร่องนั้น
나타난 결과라는 것을
ก ลับสามารถกลายเป็นคุณสมบัติที่ดี
원리 본문은
ได้
말씀하고 있는 것입니다.
ตัวอย่างเช่น
예, 오늘의 생명의 말씀은
คนที่ดื้อรั้นหากใช้ลักษณะนิสัยที่
축복을 받고 시집을 간
ลักษณะ นี้เพื่อความตั้งใจความสามารถก็จะกลายเป็นความจงรักภักดีได้
여성들의 사명이라는 내용이 되겠습니다. 자, 본문을 훈독하도록 하겠습니다.
และ พระคำแห่งชีวิตในวันนี้ภารกิจของผู้หญิงที่ได้รับพรและการออกเรือน
예, 여러분은 축복을 받고 남편의 가정에 왜 갔습니까?
ทุกคน
그것은 참사랑으로 그 가정을
ได้รับพร แล้วไปอยู่กับครอบครัวสามีเพื่ออะไร
재창조하기 위해서 갔습니다.
นั่นก็เพื่อไปสร้างครอบครัวใหม่
이것이 하나의 이유, 이외에는 없습니다.
ไปสร้างครอบครัวนั้นใหม่ด้วยความรักที่แท้จริง
아무리 남편이 자신을 자기 집의 종처럼 부려먹고 무시를 해도
นั่นคือเหตุผลเดียว นอกเหนือจากนี้ไม่มีเหตุผลอื่น
자기 자신은 하나님과 참부모님의 절대적인 기준을 가지고
แม้ว่า
끊임없이 정성을 들이면서
สามีจะ ใช้ตน ราวกับเป็นทาสในบ้านของเขา
섬겨야 합니다. 시집을 간 여자들은 소금처럼 시부모와 남편을
และ ไม่ให้เกียรติคุณต้องยืน
참사랑으로
หยัด ด้วยมาตรฐานที่แท้จริงของพระเจ้า
절여야 합니다. 그래야
และพ่อแม่ที่แท้จริง
자기의 가정이 썩지 않고
พร้อมทั้งถวายความจริงใจและรับใช้ตลอดเวลา
하늘 가정으로 만들어낼 수 있습니다. 그러므로 여러분이 남편의 집에 시집을 간 것은
ผู้หญิงที่ไปอยู่กับสามีควรปรุงรสพ่อแม่สามี
하나님의 소명과 사명을
และสามีด้วยความรักที่แท้จริง
가지고 간 것입니다. 여러분은 그 가정을
เหมือนกับเกลือ
하늘 가정으로 만들기 위한
เพราะฉะนั้นจึงจะทำให้ครอบครัวของตนเองไม่เน่าเปื่อย
사랑의 대사로 들어간 것입니다. 축복을 받고
และสามารถสร้างให้เป็นครอบครัว
시집을 간 여성들은 모두
สวรรค์ได้
사랑의 대사로 파송받아 갔다는 것을
ดังนั้นการที่ทุกคนไปอยู่กับครอบครัวสามี
결코 잊어서는 안 됩니다.
คือการไปพร้อมกับภารกิจ และความ
이것을 확실히 알고
เรียกร้อง จากพระเจ้า
가정 출발을 해야 됩니다.
ทุกคน เข้าไปเป็นทูตแห่งความรักเพื่อสร้างครอบครัวนั้นให้เป็น
예, 아주 중요한 말씀인데요. 예, 여러분은
ครอบครัวของสวรรค์
축복을 받고 왜 남편의 가정에 갔느냐 이렇게
ผู้หญิงที่ได้รับพรแล้วไปอยู่กับสามีทุกคนต้องไม่ลืม
말씀하고 있지 않습니까? 그래서 시집을 간 여자들은
ว่า ตนเองถูก ส่งไปเป็นทูตแห่ง
소금의 사명을 해야 된다고.
ความรัก
소금의 사명.
จำเรื่องนี้
시부모와 남편을 어떻게 하라고요?
ให้มั่นใจและเริ่มสร้าง ครอบครัวด้วยความเข้าใจนี้
이가 우리가 배추를 절일 때처럼
พี่น้องที่รักมันเป็นเนื้อหาที่สำคัญมาก
시부모와 남편을 참사랑으로 절여라.
ทุกคนที่ได้รับพรแล้วไปอยู่กับครอบครัวของ สามีเพื่ออะไร
참사랑으로 절이기 위해서 갔다, 이렇게 말씀하고 있습니다.
ผู้หญิงที่ไปอยู่กับสามีไปเพื่อที่จะป
다시 말하면 참부모님을 대신해서 참사랑으로 그 가정을
รุงรสพ่อแม่สามี ด้วยความรักที่แท้จริงเหมือนกับเกลือ
재창조하기 위해서 간 것입니다.
กล่าว
이것 하나의 이유 이외에는
อีกในหนึ่งก็คือเพื่ อที่จะสร้างครอบครัวนั้นใหม่
없다고 말씀하고 있습니다. 그래서
ด้วยความรักที่แท้จริงในฐานะตัวแทน
아무리
ของพ่อแม่ที่สามี
남편이 자기 자신을
เหตุนี้
자기의 집의 종처럼 부려먹고 어떤 때는 무시를 하고 어떤 때는 폭력을 행사를 하고
คือเหตุผลเดียวมันไม่มีเหตุผลอื่นใด บางครั้ง
뭐 이루 말할 수 없는
เราไปอยู่ในครอบครัวของสามีบางครั้งเราอาจจะถูก
어려움, 어려움을 당할 수 있다고 할지라도 내 자신만은
ทำร้ายหรือว่าจะถูกดูถูก
하나님과 참부모님의 절대적인 기준을 가지고
กดขี่ข่มเหงก็ตาม แต่ถ้าว่าเรานั้นมี
끊임없이 정성을 드리면서
ความมุ่งหมายแล้วก็สร้าง
섬겨야 한다고 말씀하고 있습니다.
เงื่อนไข โดยการมีติดตามรับใช้
소금이 물속에 녹아질 때 소금
ดังนั้นน่ะ
알 자체가 분해가 되어 완전히 없어집니다.
แล้วก็ถวายความ
여자는 시집을 가면 자기를 완전히 녹여내야 됩니다.
จริงใจตลอดเวลาแล้วเราจะต้องมีหัวใจแล้วก็มาตรฐานเช่นนั้น
그 말은
ดังนั้น เหมือนกับเมื่อเกลือละลายใน
자기라는 것을 완전히 녹여시켜야 됩니다.
น้ำ
그래서 자기라는 것이 있으면 안 돼요.
เม็ดเกลือ นั้นจะแตกสลายและหายไปอย่างสิ้น
나는 소금이다.
เชิง
나는 절대로 분해할 수 없다.
เมื่อผู้หญิงไปแต่งงานเธอ ต้องละลายตัวเองให้หมด
그렇게 되면 어떻게 되겠습니까?
นั่นหมายความว่า
소금이 소금 맛의 역할을 낼 수가 없습니다.
จะต้องทำให้ ตนเองเป็นตัวตนข
그래서 말없이 녹아져서
องตนละลายไปให้สิ้นสุดไม่ควรที่มีคำว่า
상대의 온 세포 속에 들어가서
ตัวตนอยู่เลย
상대를 절여야 합니다.
ให้ละลายอย่างเงียบๆและแทรกซึมเข้าไป
그래야
ทุกๆเซลล์ของ
자기 가정이 부패하지 않고
ฝ่ายตรงข้าม
하늘 가정으로
หรือ
만들어낼 수가 있습니다.
ถนอมเขาด้วยความรักที่แท้จริง
그러므로 여러분이 남편의 집에 시집을 간 것은
เพราะฉะนั้น จึงทำให้ครอบครัวของตนเองไม่เน่า
하나님의 소명과 사명을 가지고 간 것입니다.
เปื่อย และสามารถที่จะสร้างเป็นครอบครัวแห่งสวรรค์ได้
하나님의 평화 대사로 간 것입니다.
ดังนั้นการที่ทุกคนไปอยู่กับครอบครัวสามีคือการไปพร้อมกับภารกิจ
하나님의 사랑의 대상으로 그 집에 들어간 것입니다.
และการเรียกร้องจากพระเจ้า
그 집의 행복의 대사로 그 집에 들어간 것입니다.
ทุกคนเข้าไป
축복을 받고 시집을 간 여성들은
ทุกคนเข้าไปเป็นทูตแห่งความรักเพื่อจะสร้างครอบครัวนั้น
또 이렇게 남편의 사랑의 대사로 파송받아 갔다는 것을
ให้เป็น ครอบครัวสวรรค์ผู้หญิงที่ได้พรแล้วไปอยู่กับสามีทุกคนจึงต้องลืมตนเอง
결코 잊어서는 안 된다는 말씀을 드리겠습니다. 이것을 확실히 알고 가정 출발을 해야 됩니다.
ต้องลืมว่าตนเอง ถูกส่ง
축복을 받고 남편의 가정에 들어가서 사랑의
ไปเป็นทูตแห่งความรัก
대사의 역할을
และคุณต้องเริ่มสร้างครอบครัวโดยมีความเข้าใจเรื่องนี้อย่างมั่นใจ
하는 사람들이 과연 얼마나 될까요?
แล้วผู้หญิงกี่คนที่ได้รับพรแล้วเข้าไป
다음 내용입니다.
อยู่ในครอบครัวกับสามีและทำหน้าที่เป็นทูตแห่งความรักจริงๆ
여자들이 시집간 이유. 여자가 왜 남편 가정에 시집 갔습니까? 하나님의 혈통을
แล้วเหตุผลที่ผู้ หญิง
번식시키려고 갔습니다.
ต้อง
내 자신이 하나님의 한과 서러움과 고통을 짊어지고
แต่งงาน แล้วไปอยู่บ้านสามี ผู้หญิงไปอยู่กับ ครอบครัวของสามีนั้นเพื่ออะไร
남편 가정에 들어가서 시부모를 모시고 남편을 잘 행복시키면
ก็เพื่อ ขยายสายเลือดของพระเจ้าเมื่อผู้หญิงแบกรับความทุกข์ความเจ็บปวด
하나님의 직계의 혈통을
และความโกรธ
낳을 수 있습니다.
ความขุ่น เคืองของพระเจ้า
여러분이 시집을 간 것은 자신이 먼저
เขา
부모를 섬기는 과정을 통해서
เข้าไปอยู่ในครอบครัวของ สามี
혈통 전환을 해서
ดูแลพ่อแม่สามี และทำให้สามียอมจำนนตามธรรมชาติ
남편의 가문에 참된 하나님의 혈통을
ก็จะสามารถให้กำเนิด สายเลือดโดยตรงของพระเจ้าได้
번식시키기 위해서 갔다는 사실을 결코 잊어서는 안 됩니다.
ทุกคนที่ไปอยู่กับสามีต้องไม่ ลืมว่าตนเองไปเพื่อเปลี่ยนแปลง
이것이 바로 축복을 받고 시집간 여자들의 사명이고
สายเลือด โดย เริ่ม
책임인 것입니다.
จากการรับใช้พ่อแม่สามีก่อน
하나님의 선한 혈통을 낳으려고
และเพื่อที่จะขยายสายเลือดที่แท้จริงของพระเจ้าในตระกูลของสามี
여러분들은 시집을 갔습니다. 어떻게 혈통이 전환됩니까? 피로 말미암아 대전환이 됩니다. 여러분은 여러분의 시댁의 피를 바꾸려고 갔습니다.
ดังนั้น เราไปเพื่อที่จะเปลี่ยนสายเลือดของสามี
그러니 여러분은 교차 가정입니다.
ของครอบครัวสามีของเรา
사탄의 혈통에서 하나님의 혈통으로
เราต้องการที่จะเราเนี่ย ไปเพื่อที่จะเปลี่ยนสายเลือดของซาตานของ
교차가 되는 것입니다. 여자가 왜 남편 가정에
สามี ของ
시집간 궁극의 목적이 어디 있습니까?
สามีนั้นในของครอบครัวสามีนะให้เป็น
참부모님을 대신해서
สายเลือดของครอบครัวของสายเลือดของ
하나님의 혈통을 번식시키러 갔다.
พระเจ้า เราเพื่อที่จะ ไปเพื่อที่จะขยายสายเลือดของพระเจ้า
야, 이게 놀라운 거 아닙니까?
สายเลือดที่แท้จริง
이런 내용을 알고
ในวงตระกูลของสามี
한국에 시집 온 여성들이 있습니까?
ดังนั้นในสิ่งเหล่านี้เรามีใครที่รู้ถึง
내가 그냥 결혼해서 축복을 받아서 그냥
ภารกิจของเรา
그 가정에 들어갔다면
ที่มาอยู่ที่ประเทศเกาหลีไหม
다 같이 그렇게 생각하지. 내가 이 가정에 참부모님을 대신해서 하나님의 혈통을
เมื่อเราเข้าใจในภารกิจความรับผิดชอบของ
번식시키려고 갔다. 이야,
การเป็นครอบครัวที่รับพรแล้วไปอยู่ครอบครัวสามี
내 자신이 하나님의 한과 선을
เราทุกคนเพื่อที่ให้กำเนิดสายเลือดที่ดีของพระเจ้าและสายเลือดเปลี่ยนแปลง
또 이렇게 남편 가정에 들어가서 시부모를 모시고 남편을 자연굴복시키는 길이 바로
ได้อย่างไรเราก็จะผ่าน จะ เปลี่ยน โดยผ่านทางสายเลือดทุกคนไปเพื่อที่จะ
혈통을 전환시킬 수 있는
เปลี่ยนเลือดในครอบครัว ของสามี
길이라고 하는 것입니다.
ดังนั้นทุกคนจึงจะ เป็น
그렇게 혈통이 전환되면
ครอบครัวที่จะ
하나님의 지극히 혈통을 낳을 수 있습니다.
ข้ามสายเลือด หรือเปลี่ยนจากสายเลือดของซาตาน มาเป็นสายเลือดของพระเจ้า
여러분이 시집을 가서 먼저 시부모를 섬기는 과정을 통해서 피가 달라집니다. 모시면 피가 달라집니다.
เราทุกคนนั้นที่
시부모를 자연굴복시키면 내 피가 달라집니다.
ได้ ทุกคนนั้นไปอยู่ในครอบครัวของสามีเพื่อที่จะเปลี่ยนสายเลือดนั้น
이렇게 혈통 전환을 통해서
ทุกคนจึงเป็นครอบครัว
남편의 가문에 참된 하나님의 혈통을 번식시키기 위해서 갔다는 사실을 결코 잊어서는 안 된다
ที่แลกเปลี่ยนสาย เลือด ดังนั้น
라고 하는 것이 참아버님의 말씀 아닙니까?
คุณพ่อ ก็ได้กล่าวถึงสิ่ง
이것이 바로 축복을 받고 시집간
นี้ใช่ไหมคะ ว่าทำไม
여자들의 사명이고
เรา ถึง
책임인 것입니다.
นี่คือภารกิจที่ของ
하나님의 선한 혈통을 낳으려고
เราที่ซึ่ง ได้เปลี่ยน
여러분들이 시집을 갔습니다.
เพื่อที่จะไปเปลี่ยนสายเลือดของสามี
이것이 시집을 간 목적입니다.
นี่คือความมุ่งหมายที่แท้จริง
어떻게 혈통이 전환되느냐?
เพื่อที่จะไปเปลี่ยนสายเลือดนั่นเอง
피로 말미암아 전환이 됩니다. 여러분은 여러분의 시댁의 피를 바꾸려고 갔습니다.
จะเปลี่ยนได้ยังไง ก็โดยผ่าน การ
그러니까 여러분은 교차 가정입니다.
โดย เปลี่ยนทางสายเลือดนั่นเอง
사탄의 혈통에서 하나님의 혈통으로 교차가 되는 겁니다.
แล้วก็
사실 알고 보니 여자의 사명이 이렇게
นี่คือภารกิจและความรับผิดชอบที่ เราได้รับ
엄청난 줄은
ทุกคนไปอยู่กับครอบครัวสามีเพื่อที่จะเปลี่ยนสายเลือดดังนั้นทุกคนจึงเป็นครอบครัวแรกที่จะเปลี่ยนสายเลือด
지금까지 아무도 몰랐습니다. 원리와 참부모님의 말씀을 알고 보니까
คือการเปลี่ยนแปลงจากสายเลือดของซาตานมาเป็นสายเลือดของพระเจ้า
여자의 사명이 이렇게 위대한 줄을
จริงๆแล้วถ้าไม่ได้รู้ความจริง
우리는 미처
ก็ไม่คิดว่าภารกิจของผู้หญิงจะยิ่งใหญ่มากขนาดนั้น
몰랐던 것입니다. 다음 내용입니다. 교차 교체 축복의 의미.
นี่คือความเข้าใจ หลักการคำสอนของพ่อแม่ที่ แท้จริง
많은 사람들이 오해하는 것은 교차 교체 축복 과정은 다만 인종과 국적이 다른 사람들이 축복을 받았다고 생각하는 것입니다.
เราเพิ่งรู้ว่าภารกิจของผู้หญิงนั้นยิ่งใหญ่ ขนาดนี้นี่เอง แล้วความหมายของ การรับพร ข้ามสายเลือดและการเปลี่ยนสายเลือด
교차 교체란 사탄의 혈통에서
สิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดก็คือ
하나님의 혈통으로
ครอบครัวที่ได้รับพรแบบ
교차 교체가 되는 것입니다.
ข้าม สายเลือดและเปลี่ยนแปลงสายเลือด
하나님이 원하시는 참된 혈통으로
คิดว่าเป็นเพียง
전환하는 것이 바로
คนที่มีเชื้อชาติหรือสัญชาติแตกต่างกันแล้วได้รับพรเท่านั้น
교차 교체 축복 과정입니다. 통일교에서는 혈통 전환을 한다고 하니까 기성교회에서는 우리 보고 인간으로 피를 섞어야 한다고 이야기합니다.
แต่ความจริงแล้ว การข้ามสายเลือด และเปลี่ยนสายเลือด คือการเปลี่ยนจากสายเลือดของซาตานมาเป็นสายเลือดของพระเจ้าการ
그래서 통일교회는 가정을 파괴하고
เปลี่ยนเป็นสายเลือดที่แท้จริง
상대의 아내를 서로 바꿔서 성관계를 맺는 교회라고 비난하는 것 아닙니까?
ที่พระเจ้าต้องการนี่เอง
초창기에는 그런 소문이 많았습니다.
คือครอบครัวที่ได้รับพร
참부모님 왜 핍박을 받았습니까?
แบบ ข้าม
모두 이 혈통 문제 때문에
สายเลือด และเปลี่ยนสายเลือดใน บทแห่งการรวมเป็นหนึ่งได้พูดถึงการเปลี่ยนสายเลือด
핍박을 받았습니다. 왜냐하면 끝날에는 사탄의 혈통을
แต่ในโบสถ์คริสต์
하나님의 혈통으로
ทั้งหลาย
전환해야
กลับกล่าว ว่าเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมเพราะคิดว่ามีการผสมเลือดอย่างไม่เหมาะสม
되기 때문에 그렇습니다. 사랑하는 식구 여러분, 많은 사람들이 교차, 교체 축복 그러는데
คุณทราบไหมว่าโบสถ์แห่งการรวมเป็น
이 교차, 교체 축복이 뭐냐?
หนึ่งถูก วิจารณ์ว่าเป็นโบสถ์ที่ทำลาย
그냥 인종 간에 그냥 뭐 축복을 받는 것으로 생각을 하고 있습니다.
ครอบครัว แรก คู่สมรส การ
국경을 넘어서,
เพื่อให้มีความ สัมพันธ์ทางเพศในช่วงแรกมีข่าวลือแบบนี้
인종을 넘어서,
มากมาย
종교를 넘어서 받는 축복을 그냥 교차, 교체 축복으로
ทำให้พ่อแม่ที่แท้จริงได้ถูก กดขี่ข่มเหงเพราะปัญหาเรื่องสาย เลือดทั้งหมด
착각을 합니다.
เพราะใน ที่สุดต้องเปลี่ยนสายเลือดของ
이렇게 많은 사람들이
ซาตาน
외적으로만 이해하고 있습니다.
ให้เป็นสายเลือดของพระเจ้า
그런데 교차, 교체 축복 과정은 다만
หลายคนไม่ เข้าใจความหมายของการรับพรแบบ
인종과 국적이 다른 사람들끼리
ข้ามสายเลือดแล้วก็เปลี่ยนสาย เลือด
축복을 받았다고 생각하는 것은 큰 오해라고 하는 것입니다.
หลายคนเข้าใจเพียงผิวเผินครอบครัวที่รับพร
교차, 교체 축복이란
แบบ ข้ามสายเลือดและเปลี่ยนสายเลือดหลายคนคิดว่าเป็นเพียงคน
사탄의 혈통에서 하나님의 혈통으로 교차, 교체가 된다.
ที่มีเชื้อชาติ หรือสัญชาติ
완전히 바뀌는 것을 말하는 겁니다.
ต่างกันแล้ว แล้วก็มา รับพรเท่านั้น
그래서 우리는 내적인 의미를 알아야 돼요.
แต่ว่าการรับพรนั้นข้ามสายเลือดแล้วเปลี่ยนสายเลือดหมายถึงการเปลี่ยนจากสายเลือดของ
사탄의 혈통으로부터 하나님이 원하시는 참된 혈통으로 전환하는 것이 바로
ซาตาน มาเป็นสายเลือดของพระเจ้า
교차,
คุณจะต้องเข้าใจความ
교체
หมาย
축복 과정입니다. 그런 의미에서 생각해 볼 때
ภายในนี้ด้วยการเปลี่ยน จากสายเลือดของซาตานไปเป็นสาย
여러분은 축복을 받고 여러분의 혈통이 사탄의 혈통에서
เลือดที่แท้จริงที่พระเจ้าปรารถนา
하나님의 혈통으로 교차, 교체가 되었습니까?
นั่นคือครอบครัว ที่ได้รับพร แบบการ
축복을 받고도
ข้ามสายเลือดแล้วก็เปลี่ยนสาย
혈통이 교차, 교체가 되지 않으면
เลือด เมื่อพิจารณาจากความหมายเช่นนี้ทุกคนที่ได้รับพรสายเลือดของตนได้เปลี่ยนจากสายเลือดของพระ
결론적으로 자식의 혈통이
ของซาตานมาเป็นสายเลือดของพระเจ้า
달라지지 않습니다. 그래서
หรืออย่าง
여러분들이 시집을 가게 되면 제일 먼저
แม้ได้รับพระพร แต่ถ้าสายเลือดไม่ถูกเปลี่ยน
시부모를 자연굴복시킵니다. 시부모를 섬기고 자연굴복시키면
ลูก ก็จะไม่เปลี่ยนเช่นเดียวกัน
며느리의 피가 달라집니다. 며느리의 피가 달라져요.
ดังนั้น
그
การที่เรานั้น
남편을 섬기고
ใน
받들어서
การที่ผู้หญิงได้
그러니까 그렇게 되면
เข้า มาอยู่ ในครอบครัวของสามี
어떻게 됩니까? 그 부인의 혈통이 더욱더 달라집니다.
แล้วก็ได้เปลี่ยนสำหรับ สายเลือด ของครอบครัวนั้น
그렇게 그 달라진 그런 혈통을 가지고
แล้วก็ได้ เปลี่ยน
부부 생활을 통해서 아기를 낳아야
แล้วก็โดย การเปลี่ยน
아기가 우수한 자식이 나오는
สายเลือด นั้น ก็ได้ให้กำเนิดลูก
것입니다. 요즘 축복을 받고 태어난 축복 2세 3세들 가운데 많은 자녀들이 외적으로는 부모를 통해서 선한 혈통을 상속받았음에도 불구하고
ดังนั้น การ ในปัจจุบันนี้ มีลูกหลานชั่วอายุคนที่สองที่สามที่เกิดจากการได้รับพร
교회에 반발하고 교회도 오지 않고 부모의 말도 무시하고 살지 않습니까?
แม้ว่า ภายนอกจะ ได้รับสายเลือดที่ดีโดยผ่านพ่อแม่แต่หลายคนกลับต่อต้านโบสถ์
문제는 우리 1세의 부모 세대들이 정말
ไม่มา
반성해 봐야 된다고 하는 것입니다.
โบสถ์และไม่ฟังคำพูด
저부터도 마찬가지입니다.
คำสอนของพ่อ แม่ปัญหานี้พ่อแม่
분명한 것은 부모의 혈통이
ชั่วอายุคนที่หนึ่งเนี่ยต้องพิจารณาตนเองอย่างจริงจัง
교체가 되는 만큼
ข้อที่จริงที่ชัดเจนก็คือ
자식의 혈통도
เมื่อสายเลือดของพ่อแม่
달라진다는 사실입니다.
ถูก
통일교에서 혈통 전환을 한다고 하니까 기독교에서는 뭐 우리 보고
ข้าม แล้วก็เปลี่ยนสายเลือดของลูกก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย
음란으로 피를 섞게 한다고 이야기합니다. 참부모님이 왜 그렇게 핍박을 많이 받으셨을까요?
ดัง นั้น โบสถ์แห่งการรวมเป็นหนึ่ง
모두 이 혈통 문제 때문에
ได้พูด ถึงการเปลี่ยนสายเลือดแต่ โบสถ์คริสเตียนทั้งหลายกลับกล่าวหา
핍박받았습니다. 지금도 이 혈통 문제를 제대로 이해하지 못하고서
ว่า เรา ผสมเลือดอย่างผิดศีลธรรม
정말
ทำไมพ่อแม่ ที่แท้จริงจึง
축복에 대해서 오해를 하고 있는 우리 식구들도 많습니다.
ถูกกดขี่ข่มเหง อย่างหนักเช่นนั้น
그럼 왜 이런 일이 일어나느냐?
ดังนั้นทั้งหมดถูก
끝날에는
กดขี่ข่มเหงเพราะปัญหาเรื่องสายเลือด
섞인 혈통이 하나님의 혈통으로
ในปัจจุบันก็ยังมีสมาชิก ของเราหลาย
대전환되어야 되기 때문에 그렇습니다.
คนที่ยังเข้าใจ
오늘은 축복을 받고 시집을 간 여성들의
ปัญหาเรื่องสายเลือดนี้ไม่ถูกต้องและทำไมเรื่องเช่นนี้เราเกิดขึ้นดังนั้นที่สุดเราจะต้อง
사명에 대해서 말씀을 드렸습니다. 네, 감사합니다.
เข้าใจในภารกิจนี้
잠깐만요.